สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพร วันนี้ก็มีเมนูแกงคั่วนะคะ แกงคั่วหอยโข่งนี่นะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็เป็นตัวใหญ่นะคะ ก็เลยหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยได้กินนะคะ วันนี้เห็นที่ตลาดมาขายก็เลยซื้อมา อันนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ดแล้วก็ใบชะพูนะคะ แกงคั่วหอยขมใส่ใบชะพู ก็จะมีกะทิด้วยนะคะ วันนี้จะมีกะทิแบบขวดจ้า เหลือครึ่งขวดนะคะ มาเลยจ้า เราไปแกงกันเลยนะคะ นี่เลยตั้งกระทะแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวกะทิกับเครื่องแกงเผ็ดให้หอม นี่จ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ แกงคั่วหอยโข่งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ เพราะหาหอยไม่ได้นะคะ นานๆถึงจะมีแม่ค้าเอามาขายสักทีหนึ่ง หอยโข่ง หอยขม สมพรเองก็ชอบกินนะคะ เคยกินหอยขมมาหลายครั้งแล้ววันนี้ลองแกงคั่วหอยโข่งดูบ้างนะคะ หอยบ้านๆนะคะ มีแม่ค้านะคะ ชาวบ้านนะคะ เอามาขายที่ตลาด ก็ สามสิบ บาทนะคะ เขาแกะมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเอง ตัวใหญ่นะคะ จะแกงทั้งตัวก็ตัวใหญ่เราก็หั่น แล้วก็มาลวกน้ำอีกทีหนึ่ง นี่จ้า เคี่ยวเครื่องแกงให้หอมเลยนะคะ พอแกงหอมแล้วก็ใส่หอยลงไปเลยจ้า นี่นะคะ เราก็ผัดหอยกับเครื่องแกงให้หอมเลย เมนูบ้านๆ เมนูอร่อยๆ หอยโข่ง นี่จ้าหอมแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันเลย ใส่น้ำปลาจ้า ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ หอยนะคะจะตัวใหญ่ เราก็ผัดให้นานหน่อยนะคะ ให้เนื้อนิ่มๆหน่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ใส่เครื่องปรุงรส ว้าว ไฟดับตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เลยมืดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยกะทิที่เหลือครึ่งขวดนะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลย ใบชะพูนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แกงคั่วเราก็ใส่กะทินะคะ ทีแรกก็จะผัดเผ็ดก็เหมือนผัดเผ็ดนั่นแหละค่ะ อันนี้จะเป็นซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว แต่เราใส่กะทิด้วยนะคะ ตามด้วยใบชะพูที่เราหั่นไว้นะคะ หอมๆเลยจ้า เมนูไม่ค่อยได้กินบ่อยนะคะ แกงหอย อร่อยอร่อยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ ใครชอบน้ำเยอะก็เติมใส่น้ำเยอะได้นะคะ แต่วันนี้สมพรจะแกงแบบขลุกขลิกนะคะ มีน้ำหน่อยเดียว นี่จ้า หอมๆ อร่อยอร่อย เมนูชาวบ้าน เมนูบ้านๆ หอยก็เป็นหอยบ้านๆ เก็บจากทุ่งนานะคะ ชิมรสเลยค่ะ อืม ก็ได้แล้วนะคะ อร่อยอร่อยนี่จ้า สามสิบบาท สำหรับหอยซื้อมานะคะ เราจะไปหาเองก็ไม่มีที่ให้ไปหานะคะ ทุ่งนา แถวบ้านสมพรก็ไม่มีหอยแล้วช่วงนี้ นี่จ้า เสร็จแล้วค่ะ ไปตักใส่จาน นี่นะคะ จานสวยงามพร้อมอาหาร น่ากินน่ากินนะคะ แกงคั่วหอยขม ใส่ใบชะพูค่ะ อร่อยมากๆเลย กำลังร้อนๆเลยนะคะ ใครชอบกินหอยโข่ง นี่นะคะ ผัดเผ็ดก็อร่อย แกงคั่วก็อร่อย ลวกจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยจ้า สำหรับเมนูหอยบ้านๆจ้า ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ คลิปหน้าจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ